คือตอนนั้นเรายังไม่รู้จักโรคมะเร็งเลยครับไม่เข้าใจว่า มันคืออะไรเรารู้ว่ามันแบบ มันเลวร้ายแล้วมันจะเอาชีวิตคนที่เรารักไป
ก็วันที่ 25 มิถุนาปี 58 แม่คำเจอเหมือนกับมีก้อนเนื้อที่เต้านมขวาเนี่ยทีนี้เลยมารุ่งขึ้นก็ไปหาหมอ คุณหมอก็ไปแมมโมแกรมค่ะ ท้ายสุดก็เช็คเจอว่าเป็นมะเร็ง
วันที่ทราบผลจากคุณหมอครับคือ ผมเป็นคนที่อยู่กับคุณแม่อยู่ในห้องด้วยครับไปรับฟัง จริงๆก่อนต้องบอกว่าก่อนที่จะไปรับฟังผลจากคุณหมอ ใจผมยังคิดว่าท่านไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
หลังจากนั้นก็ รักษากันมาเรื่อยๆ แล้วเพิ่งมาคีโมระยะหลังเองตอนปี 61 รอบหนึ่งแล้วก็ เนี่ยตอนนี้ 63 ใช่ไหมคะก็อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังคีโมอยู่ค่ะแต่คอร์สนี้มันจะหนักกว่าคอร์สที่แล้วจะปวดทั้งตัวเลย
ณตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันไกลตัวเรามาก แล้วก็ เราอยู่กับมาม่ามาตั้งแต่เด็กแล้วเราแบบเพิ่งจะเริ่มต้นทำงานเองกำลังจะมี stage ต่อไปก็คือเราก็จะเลี้ยงดูเขากลับแต่ที่เขาเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็ก20กว่าปีอะไรเงี้ยกำลังจะเริ่มเองก็รู้สึกว่าทำไมมันต้องมาเกิดกับมาม่าอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเขาต้องเอามาม่าไปแน่เลย
น้องก้าวเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ คือจริงๆแล้วรักษามา 3 ปีกว่าแล้วก็อยู่ในระยะที่เป็นระยะช่วงท้ายของการรักษาแล้วอะค่ะ คิดว่าด้วยพัฒนาการของเขาเขายังไม่ได้เข้าใจคำว่าโรคมะเร็งทั้งหมดว่ามันเป็นโรคเรื้อรังโรคร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาคิดว่าเขายังไม่เข้าใจแต่ว่าเขารู้ว่าเขาเจ็บเขารู้ว่าเขาป่วย มีคำหนึ่งที่เขาเคยพูดตอนที่เขาเจ็บมากๆ ตอนนั้นน่าจะโดนยานอนหลับบวกกับตอนจังหวะเดียวกันก็คือถูกเจาะหลัง เขารู้สึกว่าเขากำลังจะหลับไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาพูดว่าแม่หนูไม่อยากตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือให้ยาคีโมมาตาม step ของคุณหมอที่วางแผนเอาไว้ แต่นี้ว่าก็คือตอนแรกนี่จะให้ก็คือเดือนหนึ่ง2 ครั้ง พอนานๆไปนี่ตอนนี้เกล็ดเลือดของน้องนี่เวลาโดนคีโมไปเนี่ยเกล็ดเลือดของน้องก็จะต่ำแล้วก็เม็ดเลือดขาวก็ต่ำด้วยอะค่ะ ก็เลยต้องมีปัญหาในการให้คีโมแต่ละครั้ง ก็คอยให้กำลังใจว่าต้องสู้ๆแล้วก็บอกกับลูกว่า หนูต้องมารักษานะคะ เพราะคุณพ่อคุณแม่นี่รักษาหนูไม่ได้
คือต้องตั้งสติก่อนจริงๆพอตั้งสติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้ลูกเรายอมรับได้ยอมให้ความร่วมมือในเรื่องของการรักษาการผ่าตัดการทำหัตถการที่เจ็บปวดสำหรับเขาอะไรเงี้ย
เราต้องเปลี่ยนแนวความคิดว่าเราจะต้องอยู่กับ มะเร็งด้วยครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้ป่วยคนเดียวครับที่เขาจะต้องต่อสู้กับโรคนี้ครับ
การรักษาปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่หายขาดจากโรคนะครับการวิจัยอาจจะมีส่วนช่วยทำให้เขาหายขาดได้แต่มันก็จะมีบางส่วนที่เนื่องจากการวิจัยยังดำเนินการอยู่เราไม่สามารถใช้การวิจัยนี้ในการรักษาโรคคนไข้ได้เราก็เลยเสียคนไข้ไปก็มีเหมือนกัน
เวลาเป็นสิ่งสำคัญครับอย่าลืมว่าคนไข้มีทุกวันครับคนไข้อย่างโรคมะเร็งก็มีมาทุกวันนะครับไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามนะครับ ถ้าเรายิ่งช้าเท่าไหร่คนไข้ก็จะสูญเสียมากเท่านั้นนะครับและการที่จะเร่งเวลาให้เราทำได้เร็วที่สุดนะครับก็ต้องมีสิ่งที่พร้อมสมบูรณ์นะครับถ้าเทียบกับต่างประเทศผมก็ต้องพูดตามตรงว่าเราก็คงล้าหลังต่างประเทศอยู่ครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะตามเขาไม่ทันนะครับแต่สิ่งที่เราช้ามันไม่ใช่เพราะนักวิจัยเราไม่เก่งนะเป็นเพราะว่าเราขาดโครงสร้างพื้นฐานนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือนะครับหรือว่าเงินทุนวิจัยนะครับซึ่งถ้าสิ่งที่เป็นองค์ประกอบเหล่านี้มันครบสมบูรณ์นะผมเชื่อมั่นว่าประเทศไทยไม่แพ้ประเทศอื่นในโลกครับ